สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องของ KaimookMano Channel นะคะก็วันนี้นะคะจะมา ฉีดวัคซีนนะคะซิโนฟาร์มนะคะเข็มแรกตื่นเต้นมากๆเมื่อคืนคือนอนกว่าจะนอนวันเที่ยงคืนของวานอนกี่โมง
ตี 4ค่ะเพราะว่า
<chuckles> เฮ้ย
ไม่เพราะว่าตอนแรกเราหลับไปแล้วแต่ว่าโรงพยาบาลอะส่ง SMS มาหาเราตอนตี 2เว้ยเราก็เลยสะดุ้งตื่นเราก็ ส่ง SMS มาให้กรอกแบบคัดกรองนะคะก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนก็พอกรอกเสร็จเราก็ตื่นเต้นแล้วก็
อืม ก็นอนไม่หลับ
นอนอีกทีตี 4:30เลยแบบโอ้ตาย
เออๆๆ ใช่ก็วันนี้นะคะมาในนามของ เหมือนขอนะคะในนามขององค์กรนะคะก็คือบริษัทนะคะซึ่งบริษัทอะทำเกี่ยวกับพวกโรงแรมอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อยู่ในส่วนของ Sales Marketing นะคะเหมือนกัน
ค่ะเป็น sales marketing เหมือนกัน
ใช่แล้วก็จะมีพี่ๆแผนกreception นะคะแล้วก็จะมี ในส่วนของคาเฟมาด้วยนะคะในวันนี้นะคะที่มาฉีดกันนะคะก็ การฉีดครั้งนี้เนี่ยขอในนามบริษัทใช่ไหมคะซื้อ10นะคะบริจาค1เข็ม1โดสหมายถึงว่า10% 10%ก็คือนั่นแหละใช่
หนึ่งโดสก็รวมเป็นซื้อ11เข็มนะคะใช่
ใช่ ซื้อ11เข็มแต่ว่าพวกเราได้ฉีด10คนนะคะก็คือ10เข็ม นั่นแหละอีก1นะคะก็คือเราจะไปคืออีก1เข็มเนี่ยที่บอกก็คือไปบริจาคให้กับราชวิทยาลัยนะคะจุฬาภรณ์นั่นเองก็คือ ประชาชนนะคะทั่วไปก็จะได้ที่ฉีดวัคซีนกันฟรีก็จะได้ ฉีดกันที่นั่นด้วยนะคะก็ในส่วนวันนี้นะคะก็ ตื่นเต้นมากๆคือแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ
เหมือนกันค่ะ
Sinopharm นะคะ ล็อตแรกที่เข้าในไทยนะคะก็ เขาเรียกอะไรอะเหมือนรู้สึกเหมือนเป็นหนูทดลองเหมือนกันนะ <chuckles>
คือเราก่อนมาฉีดเนี่ยก็หารีวิวกันนะเนาะว่าแบบมีอะไรบ้างแต่ว่าเนื่องจากว่าในไทยนะคะเริ่มฉีดเข็มแรกเนี่ยวันที่26ซึ่ง
ใช่ๆ ใช่
วันนี้เพิ่งวันที่30ก็
ใช่
ยังไม่มีใครรีวิวหรือมีอาการอะไรเลยก็คือ่ข้อมูลน้อยมากใช่
หรือว่าอะไรเลยใช ใช่เราก็เลยจะอยากจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบเอออาการหลังฉีดมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะคะผลข้างเคียงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาบอกกันหลังฉีดนะคะส่วนวันนี้เนี่ย
ดูกัน
บอกเลยว่า <sighs> จะรอดไหม <chuckles>
อ๋อแต่มีอีกนิดนึงก็คือเหมือนทางบริษัทเนี่ยเลือกที่โรงพยาบาลพระรามเก้าใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ๆ
วัคซีนเนี่ยนะคะจากที่ทำข้อมูลมาจริงๆมันเข็มละ888 บาทแต่ว่าทีเนี้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเลือกโรงพยาบาลนะคะไม่ได้ฉีดตามสูตรที่เขาจัดให้เนี่ยก็อาจจะมี
88 ใช่ ก็เสีย
ค่าคุณหมอค่าพยาบาลหรือค่าต่างๆเพิ่มเล็กน้อยนะคะก็จะไม่เท่ากันค่ะก็แล้วแต่ความสะดวก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการมาฉีดที่นี่นะคะก็ เอาจริงๆเราต้องฉีดวันที่เอาจริงๆอะนัดอะคือวันที่25 25 เดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือวันที่ 30 เดือนมิถุนาก็คือตอนแรกอะทางโรงพยาบาลอะแจ้งว่าวัคซีนยังไม่เข้านะคะ ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นวันที่ 30 และคราวเนี้ยตอนช่วงเมื่อวานวันที่ 29 โทรมาแจ้งว่าอาจจะต้องเลื่อนเป็นวันที่ 3 เดือนหน้า ก็คือเดือนกรกฎา แต่เราก็แบบค้านไปว่าเฮ้ยแบบ คือ
เราลงทะเบียนจองทุกอย่าง
เรา ใช่เราลงทะเบียนจองมาแล้วเราก็แบบเช็คแล้วว่าแบบวัคซีนมันเข้าที่โรงพยาบาลพระราม 9แล้วทำไมถึงบอกว่ายังไม่มีวัคซีนอะไรอย่างงี้เขาก็เลยเหมือนไปคุยอะไรกันก็ไม่รู้แล้วก็เลย
เป็นเรื่องของเบื้องบนไม่ใช่ของเรา <chuckles> ค่ะ
ใช่ๆๆเป็นเรื่องของใช่นั่นแหละเขาก็ไปคุยกันมาแล้วก็สรุปก็ได้ฉีดวันนี้นะคะแต่ว่าเลื่อนมาเป็นบ่าย 2จากตอนแรก 10 โมงเช้านะคะก็ถือว่าไปไฝว้มา <chuckles> แล้วเราก็จะได้ฉีดสักทีเนาะ
ค่ะ
รอมานานแล้วคำเตือนอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือ วันก่อนหน้าที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะอยากให้ทุกคนนะคะ ดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะแต่ว่า อย่าเป็นแบบเราสองคนนะคือตื่นเต้นเกินไปนะคะ <chuckles>
นอนตี 4คือไม่จริงๆถ้าโรงพยาบาลมันไม่ได้ส่ง SMS มาตอนตีสองก็
ใช่ไหมเราก็คงนอนไปแล้วเออ <chuckles>
นอนแล้วนะ ส่งไว้คัดกรองงงมาก
คือส่งมาตอนตี 2แบบ
<chuckles> แล้วมันก็สั่นไงคนตื่นยาก
มึงคือแต่เนี้ยเห็นข้อความตอนเช้าเพราะว่านอนไปแล้วก็เห็นข้อความประมาณ 11 โมง คือนอนเต็มอิ่มเลยอะเต็มอิ่มเลยอะจนถึง 11 โมงก็เพิ่งเห็น
ค่ะก็มาลุ้นกันแต่จริงๆเท่าที่ฟังมาก็ไม่ค่อยเห็นมีใครมี
เออ
side effect แรงนะคะเราว่าแบบ
อืมๆๆใช่
อืมน่าจะ
ก็มันก็ไม่ได้เหมือนกับไอ้พวกเขาเรียก AstraZeneca อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ที่มันไม่เหมาะกับคนรุ่นเราเนาะ
ใช่ ใช่ แอสตราอย่างเพื่อนเราที่ฉีดไปอะก็วันแรกเลยนะหลังฉีดชั่วโมง2ชั่วโมงก็คือแบบ เริ่มแบบไข้ขึ้นปวดแขนมากแล้วก็มีอาการแบบว่าปวดหัวกินยาก็ยังไม่หายแล้ววันที่2เนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนผะอืดผะอมจะอ้วกด้วยนอนไม่หลับนะคะก็ตัวร้อนมาก
ก็ส่วนวัคซีนนะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสมัครใจเนาะแบบ
อืม
ใครจะฉีดวัคซีนตอนไหนจริงๆไม่มีใครบังคับใครได้นะคะเป็นความสมัครใจของทุกคนนะคะก็อันนี้เป็นวัคซีนที่แบบทางเราคิดว่าแบบเหมาะสมแล้วก็
ใช่ๆ ใช่
เวลาอะไรลงตัวที่สุดนะคะก็เลยเลือกเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ได้จะแบบบังคับว่าเฮ้ยซิโนฟาร์มดีที่สุดแอสตราดีที่สุดหรืออะไรก็คือเป็นแค่แนวทางให้ทุกคนช่วยกันตัดสินใจนะคะจะได้แบบ
ใช่ เออใช่ๆก็ให้ไปหาข้อมูลมาใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มีข้อมูลหลายๆด้านนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
อันนี้คือปลอกแขนวัดความดันนะคะ นี่นะคะ วัดความดันนะคะ ค่ะ ดีที่ไม่ตื่นเต้น เดี๋ยวขึ้น180อ่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะเป็นไงคะเรียบร้อย
ผ่านไปล็อตแรกนะคะ
ผ่านไปนะคะนะ
ที่เขาบอกว่าถ้าตื่นเต้นอะมันจะขึ้น180แต่ว่าเรายังไม่ตื่นเต้นมากก็เลย ปกติ ต้องได้ฉีด
เยี่ยมค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อืม ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือต้องรอ30 นาทีโอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้นะคะฉีดเข็มแรกเสร็จเรียบร้อย โอเคเลย เพราะแต่ว่า ปวดๆนิดหน่อย เออ ใช่ใช่เพราะปกติอะเราก็เหมือนบริจาคเลือดอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบว่าอันนั้นมันจะเข็มใหญ่กว่าอันนี้เข็มเล็ก ก็ดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่อะไรกลัวเข็ม <laughs> ตอนนี้นะคะก็คือฉีดเสร็จแล้วเขาให้นั่งพักนะคะดูอาการ30นาทีก็พอหลังจาก30นาทีเนี่ยเขาก็จะส่งทุกคนนะคะลงไปลงลิฟต์ไปด้านล่างแล้วเราสามารถกลับบ้านได้เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวก็มาจับเวลากัน30นาทีนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นใบนะคะที่ทางโรงพยาบาลพระรามเก้าเขาให้มาหลังฉีดนะคะ
อย่าหยุดบินนะคะ ตอนนี้เราบินอยู่ เพราะถ้าหยุดบินปุ๊บเดี๋ยวร่วงตึกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว
เขาให้บินขึ้นไปชั้น 17
ตอนนี้ยังต้องบินอยู่นะคะ บินขึ้นไปเสร็จค่ะถึงลานจอดฮอของโรงพยาบาลนะคะ
อันนี้นะคะเป็นการ บริหารร่างกายให้
ลานนี้มองไปถึงรัชดาที่รถไม่ค่อย
เลือดหมุนเวียนดีนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเข็มแรกนะคะนี่ แสดง นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเข็มที่2นะคะทางพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้ฉีดเข็มที่2วันที่28นะคะกรกฎาคมเดือนหน้านะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวอาการหลังจากนี้ตอนประมาณ30นาทีชั่วโมงนึงแล้วก็2ชั่วโมงแล้วก็อีกวันนึงเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนกันอีกทีนะคะตอนที่ฉีดเนี่ยพยาบาลเขาก็จะให้เข็มแบบนี้มา ก็คือได้ฉีดเข็มแรกแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการแบบว่าปวดหัวอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะปวดแขนนิดหน่อยนะคะก็เป็นอาการปกติของภาวะที่เพิ่งได้รับวัคซีนไปนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะของปักกิ่งกันนะคะว่าอาการเป็นยังไงนะคะแล้วก็ปวดไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าตอนที่ไปที่โรงพยาบาลพระราม 9นะคะก็ ยื่นเอกสารนะคะก็คือบัตรประชาชนนะคะแล้วก็จะมีเอกสารที่เป็นตัวไฟล์ของ PDF ที่เราปริ้นมานะคะเป็นเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวนะคะก็ส่งให้พยาบาลนะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยพี่พยาบาลเขาก็จะช่วยเช็คข้อมูลนะคะแล้วก็ให้เราไปตรวจวัดอุณหภูมินะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือนั่งรอนะคะจนกว่าจะถึงเวลาที่เขา ให้ขึ้นไปฉีดนะคะก็นั่งรอสักประมาณ 10-15 นาทีนะคะก็ได้ขึ้นไปฉีดวัคซีนนะคะตอนที่เราขึ้นไปแล้วก็แบบเปิดประตูเปิดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เปิดลิฟต์ออกมาคือตกใจแบบโบ๊ะบะมากว่าแบบ เฮ้ยคนเยอะมากแบบนั่งรอ2แถวแล้วคือแบบ ตอนที่เราเห็นคือแบบเยอะแล้วใช่ป่ะหันไปฝั่งขวาคือแบบ2แถวอะ2แถวแล้วแบบแถวละประมาณแบบ10กว่าคนอะ ก็คิดว่าเยอะแล้วหันไปทางซ้ายอีกห้องนึงคือแบบ นั่งเรียงกันอีกประมาณ 4-5 แถวแล้วก็แบบเฮ้ยแบบคนมาฉีดเยอะขนาดนี้เลยแล้วคือแบบ รอฉีดอีกนานแน่เลยอะไรเงี้ยแต่คือเปล่าเลยไม่ใช่เลยคือคนที่นั่งรออยู่ตรงนั้นน่ะก็คือคนที่ฉีดเสร็จแล้วแล้วก็นั่งดูเขาเรียกอะไรนั่งดูอาการอีก30นาทีพอหลังจาก30นาทีเนี่ยเขาก็ถึงจะกลับบ้านได้ ตอนที่เราเข้าไปนั่งเรียงกันใช่ไหมคะ เขาก็ตรวจวัดความดันว่าความดันโอเคไหมแบบสามารถแบบฉีดวัคซีนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ของสำหรับเราอ่ะปกติแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งอ่ะที่อยู่แผนกอื่นเขาฉีดแล้วไม่หมายถึงว่าเขาตรวจแล้วแบบ ความดันขึ้นอะไรประมาณเนี้ยพยาบาลก็เลยให้นั่งพักก่อนอะไรอย่างนี้นะคะเขาไม่ให้เกิน180คราวเนี้ยก็คือตอนที่วัดเนี่ยมันขึ้นไปประมาณ182 183มั้งเขาก็เลยให้นั่งพักก่อนนะคะสักพักก็ พี่พยาบาลเขาก็ไปตรวจใหม่แล้วก็ผลปกติอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นเพราะว่าตื่นเต้นมากกว่าก็ความดันก็เลยขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะก็ ไม่มีอะไรมากหลังจากนั้นเนี่ยพี่พยาบาลเขาก็จะเก็บฟอร์ม เก็บกระดาษเนี่ยแบบฟอร์มของเราไปว่าแบบชื่ออะไร อะไรอย่างนี้เราก็บอกไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็เข็นตัวแบบ ตัววัคซีนมาใช่ปะ พอเข็นตัววัคซีนมาก็คือ เขาเดินฉีดเลยเดินฉีดแบบสมมติเรานั่งแบบตรงๆแบบนี้ใช่เป็นแถวตรงๆตรงๆใช่ คือนั่ง1 ถึง 10 1 ถึง 15หรือ1 ถึง 10ประมาณเนี้ย แล้วก็แยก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 คือแบบ social distance ใช่ปะ เขาก็คือเดินฉีดเดินฉีดเดินฉีดทีละคนเลยอะคือแบบ คือรวดเร็วมากแป๊บเดียวก็คือเสร็จอันนี้มันเป็นเข็มเล็กซึ่งมันแบบโอเคถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บแต่แบบเจ็บแค่นิดเดียวอะเก็ตปะ คือตอนที่เขาฉีดอะคือมือเบามากแล้วก็แบบ คือเอาง่ายๆว่าไม่เจ็บแต่พอหลังจากนั้น ไปประมาณ10นาทีเรารู้สึกว่ามันหน่วงๆมันเรารู้สึกว่ามันแบบปวดๆนิดหน่อยแต่แบบไม่ได้แบบปวดแบบโอ๊ยแบบ แขนแบบไม่ไหวแล้วอะไรประมาณเนี้ย โอเคแล้วก็หลังจากนั้นอะประมาณ30นาทีที่เขาให้นั่งรอดูอาการใช่ไหมหลายบริษัท ที่ไปฉีดในวันนี้นะคะก็ ไม่เห็นใครเป็นอะไรนะแล้วไม่เห็นใครเป็นลมด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็คิดว่าโอเคคิดว่าดีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับไปทำงานใช่ไหมกลับไปทำงานแล้วก็กลับมาที่บ้านผลข้างเคียงตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นแค่รู้สึก อาจจะมีเวียนหัวบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีเขาเรียกอะไรปวดตรงแขนฝั่งที่ฉีดบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มาก
ค่ะหลังจากเมื่อวานนะคะที่ไข่มุกได้ไปฉีดวัคซีนมานะคะ วันนี้ไข่มุกก็มาทำงานปกตินะคะ แล้วก็ไม่ได้มี side effect อะไรนะคะ ที่แบบปวดหัวตัวร้อนหรือว่าเป็นไข้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานที่บ่นว่าปวดแขนข้างซ้ายเพราะไปฉีดวัคซีนใช่ไหมวันนี้ก็หายปวดแล้วนะคะ เราคิดว่าวัคซีนตัวซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่ามัน ผลข้างเคียงน้อยมากจริงๆนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ไม่ว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะฉีดวัคซีนตัวไหนไปอ่ะคือมันก็มี side effect หมดนะคะ แค่ว่ามากหรือน้อย แต่ละคนเนี่ยภูมิไม่เหมือนกันด้วยนะคะ side effect ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าตัวเองจะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็การ์ดอย่าตกนะคะ อย่าแบบ อย่าคิดว่าตัวเองแบบว่ามีภูมิแล้วแบบไปเที่ยวเล่นตามที่ต่างๆ อย่างสบายใจบางทีนะคะ การที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอ่ะมันเป็นการป้องกันแค่ไม่กี่คือป้องกันแต่ไม่ครบ 100% เก็ตไหมคะ คือไม่ว่าทุกคนจะไปเที่ยวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ป้องกันตัวเองไว้ใส่แมสอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ตลอดนะคะ เพราะว่า ฉีดแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ บางคนที่ฉีดไปแล้วติดเชื้อโควิดก็มีนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ไข่มุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กด subscribe ด้วยนะคะ